เจ้าแม่ตัวน้อยเจ้าแม่ตัวใจ การเปรียบน้ำใจไม่เจ้าภาพความงานเป็นเช่นไร วันนี้ก็แบ่งปันน้ำใจของเจ้าไทยแก่แก่แก่ใจเย็นมันศรัทธามีพลังแบ่งกันกันแบ่งกันได้ละแบ่งหมด ชื่อใจก็เป็นเงินละ
อย่าไปฮะ
ได้ห้องด้วย
เฮ้ยยินดีต้อนรับนักร้องของกูเว้ย
วันนี้กูกูขอคืนข้าว
ใช่กูเป็น กูไม่ดี
กูขอคืนข้าวก่อนนะ
นักร้องกูมาวะเพื่อนนักร้องกู
เจ้าแม่ตัวน้อย เจ้าแม่ตัวใจ การเปรียบน้ำใจ
เฮ้ยไม่ได้จบดิวะ
เอาไว้
ไอ้จ้างคุยกับแฟน
เหี้ยแม่งก็เหี้ยไป ไอ้ช้างแม่งเปิดประตูหนี
ไม่ข้าแบ่งปันน้ำใจของเจ้าไทยไม่ใช่แค่ใจใจสัญญา
ไอ้เชี่ยเดย์แม่งสำลักเว้ย
มึงปิดไมค์ไว้หน่อยก็ได้
เยสปากกาเป็นปิ๊ก
เฮ้ยสายไม่ขาด
ไม่ขาด
เฮ้ยเปียวป่ะปากกาเป็นปิ๊กได้ด้วยเหี้ย
เจ้าแม่ตัวน้อยเจ้าแม่ตัวใจ การเรียนนะโอ้ยเหี้ย พอละ
ปิ๊กแตกไอ้สัส
โอ้
เหี้ย
พี่ไม่ได้รักเจ้าพี่ไม่ได้รักเจ้าพี่ไม่ได้รักเจ้า พี่ไม่ได้รักเจ้า
โอ้ยจบแล้ว
บางทีก็สงสัยว่าห้องพวกมึงแม่งอยู่กันได้ไง
อ๋ออยู่ในห้องก็เป็นอย่างนี้ไง
เหี้ยนักดนตรีแม่งโหดจังวะ
ดีดีดี
โอ้โห แม่งดีดแต่ทุกอย่าง
ก็ยังคิดถึงเธอ
เหี้ยกูสงสารนักร้องแล้วก็คนฟังวะ
พังพัง
ผังเรียบร้อยเรียบร้อย
บ๊ายบาย